เดี๋ยววันนี้ผมจะไปหาปลาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้จะเอาลอบไปดักปลาด้วยนะ เดี๋ยวจะไปดักทิ้งไว้ไม่รู้ว่าจะได้เปล่า ไปหาที่เดิมครับ สมาชิกก็กำลังวิ่งอยู่ข้างหน้าผมอยู่ โหออกมาพร้อมกันพอดีเลยเหมือนเดาใจกันถูกเป๊ะเลยอ่ะ ผมจะอยู่หมู่บ้านห่างออกไปอีกประมาณสามกิโลนะครับ จากบ้านนี้ไป เราก็วิ่งมาถึงพอดีเลย เสียงแหบแห้งหมดแล้วเนี่ย เสียงเปลี่ยนแล้ว อากาศเปลี่ยนด้วย <coughs> จะถึงคลองแล้วครับ จะถึงห้วยแล้ว อีกนิดเดียว อ่าลงมาแล้วครับ อืมไปที่เดิมครับ ไปที่เดิม เดี๋ยวจะเลยไปอีกหน่อยนึงเดี๋ยว อันนี้ผมดักลอบไว้นะครับ ไม่รู้จะได้ปลาไหมนะครับ จะลองดูนะครับ ก็มาดักสนุกสนุกนู่น ดูจะมีปลาให้ได้กินหรือเปล่า เดี๋ยวรอลุ้นครับสัก เอาครับ วันนี้ก็มาอีกวันหนึ่งแล้วครับ หลังจากที่เรามาเมื่อวานนี้ได้ไปปลาขาวน้อยไปกิโลหนึ่ง กิโลกว่าๆวันนี้ก็มาลงใหม่อีกรอบหนึ่งแล้ว นู่นครับ พี่เราก็ยังอยู่ในน้ำอยู่ อันนี้ผมตามมาทีหลังนะครับ เมื่อกี้ไปวางรอบไว้อยู่ วางรอบไว้อยู่ เดี๋ยวเราตามไปดูทางนู้นก่อน ดูว่าเขาจะ ปลาจะติดตะข่ายไหม ช่วงนี้ก็เพิ่งจะสิบเอ็ดสิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงนี่ได้แล้วมั้ง ได้เยอะไหมได้เยอะไหม เดี๋ยวเดินตามไปดูครับ บรรยากาศก็ครึมๆนิดๆ โอ้เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างกินน้ำไหมทั้งพง
ได้ก็ดี โอ้ยมันน้ำมันเล็กเด้
เหรอโหเนี่ยดูครับดูน้ำไหลจากท้องนานะครับ เข้ามาในคลองนะครับ
เอากระป๋องมาใส่ปลา
นี่บรรยากาศสุดยอดเลยแล้วครับ อ่าเจ๊ไม่ต้องมาหรอกอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวดูน้ำไหล เดี๋ยวผมจะเอาลอกมาใส่ตรงนี้เดี๋ยวเอาลอกมาใส่ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวขอมาดูสมาชิกก่อน เป็นไงได้เยอะไหมโอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ยเห็นไหม
ดูที่มองเดียวนะเนี่ย
ครับเนี่ยฮะ เอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงพี่ได้ไรป่ะ โอ้เต็มถุงเลยน้ำ ดูบรรยากาศครับสลัวสลัวครับ มืดมืดนะครับ เป็นไงติดเปล่าติดเปล่า ว่า เป็นยังไงได้หลายบ่ บ่ เอาไปเอาไปให้ยังไงอยู่หันน่ะ บ่ ไปดูครับตรงนู้นเขา เมื่อกี้เอาขึ้นมาใหม่อันนี้ก็ได้เยอะอีกแล้วครับ ได้เยอะอีกแล้วโอ้โหงานนี้ มัน ลงน้ำไปดูตะข่ายตรงนี้ก่อนครับว่ามีหรือเปล่า ตรงไหนไม่รู้ น้ำลึกว่าเอาเนี่ย ไม่ลึกหรอเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหนี่มันขนาดไม่ลึกแล้วเนี่ย เฮ้ย จะมิดไหมเนี่ย โอ้ โหโอ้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 โหเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วนี่ไง อยู่จะติดไหมครับ นี่จะขายกี่เส้นเนี่ย ติดแล้วครับนี่โอ้โหทั้งปลาขาวปลากา เอาหลุดหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วโอ้โหแรงมัวแต่คุยหลุดไปเลยตัวหนึ่ง นู่นโอ้โหเพียบเลย ต้องหาอะไรมาใส่แล้วเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวดูยกมาดูครับดูบูนครับติดรึบ ติดเพียบเลยเพียบดู อือหือสุดยอดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไป เอาที่มาใส่ก่อน เดี๋ยวจะไปปลดปลาก่อน มีเข้าไหม เนี่ยเป็นบรรยากาศมากินข้าวมากินข้าวอยู่ริมหนองน้ำนะครับนี่กำลัง มาหาปลาด้วยอะไรด้วยมาปิกนิกกันกลางวันตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้ว มาปิกนิกกันครับ
จักโมงเลย
บ่ายโมง ส่วนแม่ครัวเราก็
ตอนมากับสิบโมงกว่าเลยเนี่ย
กำลังทำปลาขมักเขม้นครับ
โอ้ยมาสิบเอ็ดโมงพอแห้งล่ะ
เนี่ยนะครับ
อืมที่ตัวได้กินไว้
พี่สาวกำลังทำปลาอยู่ครับส่วน
มาแน่เร็ว
พี่สาวคนนู้นก็กำลังต้มปลาให้กินอยู่
โทษทีหลัง
นี่ครับ สับปลา อันนี้พี่ไทยเราก็กำลังจะปิ้งปลานะครับปิ้งปลาขาวน้อยขาง ปลาขาวหางเหลืองเหลืองแล้วครับ นี่ปลาขาวมนเหรอเขาเรียกปลาขาวมนใช่ไหมอ๋อขอโทษครับปลาขาวมนครับ กำลังจะปิ้งนะครับเนี่ยปิ้ง เพิ่งจะใส่ไปหีบไอ้
เอาถุงมาใส่หัวป้าเลย
บรรยากาศครับ
เออเอาถุงมาใส่หัว
นี่ก็ขับรถลุยเข้ามาครับ ขับรถลุยเข้ามานู่นครับไม่รู้จะออกได้เปล่าตอนออกเนี่ย ไหน ไหน อ๋อยกรถเลี้ยวเหรอ โหเสียงดังต้องแต้งต้องแต้งเลยนะนะ <coughs> นี่บรรยากาศไหม
ถอยหลังก็ยาวหัวตาไล่ตกตุ้มนั่นแหละ
ปีหนึ่งจะจะมีโมเมนต์แบบนี้สักครั้งหนึ่งก็โอเคแล้วเนี่ย นานๆเราจะมารวมตัวกันสักทีเนี่ย
อยู่คนเดียวจะเป็นยังมาไม่ไปเห็น
ลูกศิษย์ มาได้เร็วกินข้าวเร็ว บ่ายโมงกว่าแล้ว โอ้ปลาบอลใหญ่เลยเมื่อกี้
ต้องไปใส่พุ่นดอกมาใส่นี่กับบนท่วนกินดอก
เออ
อีกมองแล้วโอ้ยนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ส่วนมากก็มีแต่หุ่นแถวบ้าน
เนี่ยจะไปหาบรรยากาศอย่างนี้ได้ที่ไหนเนี่ยในกรุงเทพไม่มีหรอก ใช่ไหมเนี่ยดูได้เลยครับเนี่ยบรรยากาศใช่ไหม ฟินสุดๆโน่นไปทางโน้นก็ทางทิศตะวันตกครับทางนี้ตะวันตกทางโน้น
งามเบิด
ทางนี้ก็ไปทางบ้านลุงยางนะไปทางนี้เป็นบ้านลุงยาง ทางนี้ บรรยากาศ
ถ้ากระถินนี่แหละ
กับข้าวสุกยังจะได้กินข้าวกัน หิวข้าวแล้วบ่ายโมงแล้ว เอาไม่เลยเนี่ยโหดูนี่เนี่ยกำกำไรไฟมันแรง
เอาของมากิน เอาถ้วยตักน้ำมาก่อน
กินข้าวกินข้าวเหรอ
ถ้วย
ทั้งบุญ ไม่
เออผู้ใดมาคนเดียว
เอาฟังนี่บ่ไอ้ อันนั้น
อืม กระเจ้า
อันใดที่ โง่ไปล่วงเกินเลยนะแต่ลูกหลานกับพ่อไป
ไม่ได้ล่วงเกินดอก
เอาเรียนที่ดอก
เราเรียนซื้อดอกเราหยอกกันเรียนซื้อดอก ไม่บอกว่าอีหลีดอกอีหลีดอกเราเรียนรู้ดีแต่ว่าปลาขาวเดี๋ยวนะกินเขาเลย เดี๋ยวมันนั่งนี่ดอกมันตีคมเลย
ไอ้แก่คือโบตัก
เอาตักเอาตักเอาไปสิพัดบักบุ้ง
เนี่ย
ปฏิดาบักบุ้งให้กินเดี๋ยวน้อยโอ้ทักเกษตร
โอ้ยโอ้ยผมเลือกตามมา ผมเอื้อมมาถึง
มาเลย
มากินข้าวเร็ว ปลาปลาบรรยากาศ
เดี๋ยวน้ำตาลมาไม่ใส่
เจ้าอยู่ก่อน
ก็ได้มานะมา
กินอยู่ก่อน
นี่นี่น้ำตาลปี๊บเอาน้ำตาลบักข้าว
อย่างมันของเรามันมีอ่อนๆ
ของเซตู้เย็นเนาะ ไม่เห็นบ่น้ำตาลสมบักย่อมเมื่อคืน น้ำตาลเป็นก่อนไฟก่อนมันอยู่
มันอ่อนๆอยู่
อื ลองชมนะกู
แสบบ่แสบก็ว่าแสบเด้อ
เอาไง
คนเฮ็ดศูนย์เลย
เออแซ่บจ้าแซ่บจ้า
เออคนเฮ็ดศูนย์เลย
เอาไปนี่จะไปไหน
ลงมาได้มาทางหน่อย
ผลงมมัน
เอาแต่ละว่ามา
เลี้ยงปลาเหรอลุง
ว้าวยายม่วนจังว่างั้นงั้น
เลี้ยงปลา ใจบุญมาเลี้ยงปลาเนาะ
ลุงลุงมาอยู่ข้างผมนี่มาอยู่ข้างผมนี่มา
พ่อไปเอิ้นพ่อนี่ก็เมนี่แน่
ฮะ
นี่มีดนี่มีดผู้ใดวะ
ไหน
นั่น
นี่ผม
มีดพญาเน่า
เออ
เห็นบ่ เห็นบ่
ถึงว่า
นั่นแม่นี่เนาะเป็นแม่นี่เขาเนี่ย
มากินข้าวเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
มามามาแซ่บมาแซ่บ
มาดี
โอ้ยแซ่บโพดแซ่บโพดเนี่ย
นั่นต้ม
บ่
อยู่ห้อง
อยู่ท่ากฐิน
โอ้โหท้อกับกิน
มันหูแม่นี่มันหูบ่ดีเนาะ
ฮะ
น้ำบนมันหูอยู่ท่ากฐินมันเลี้ยงกล้วย
มาหาป่า
มากางมั่งไว้แล้วก็กูมอง
ใส่หม้องอะเนาะ
ก็เก็บมาต้มมาอย่าง
เออซอยปึ๊บได้ปั๊บมาเอา
เห็นบอนี่เห็นบอเนี่ย เออ
ไปได้ปั๊บ
เออ เออฟอไปโรดบางเที่ยวน่ะเดี๋ยวต้องนั่นหรอก บอบอบอ
บ่บ่ก้อยต้มกับย่าง
มีคนเฮ็ดก่อน
ก้อยมันซ่า
ยาก
โอ้ยบ่มีมดแดงบ่แสบดอก มดแดงยามนี้ก็ไผบ่อยาก
ระหว่างอยู่
มดแดงยามนี้บ่อยาก
ง่ายง่ายเลยหมด
เออเออ
จ้า เดี๋ยวไปฝากจ้า จ้า
เริ่มเบ็ดมันม่วนกันว่ะ เดี๋ยวแกะให้ลุงเด้อ
ฝากจ้าแต่เขาแบ่งให้เด้ ลุงมาแล้วนี่ลุง
ข้าวเหนียวมีบ่ บ่มี
เออเออเออ
มาลงมาพี่
อืม
เอาไง
โอ้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนครับมัน
ทางมัน
ผมไม่ได้ใช่หรอ
โอ้ยอันที่
ก็ได้กินโลดแล้วเนาะ
อย่างว่าสิเอาสิ
ใส่ปึ๊บกับโป๊ดเนาะ
ย่างกดกับพ่อแห้งแล้วขาวทั้งนั้นเลย
ปลาเค็มบ่มี
ถ้วยมีบ่ถ้วยมีบ่
เดี๋ยวเข้าทำไหม
อยู่ไส เอาไปใส่โอ้ยโอ้ย
อย่าง
เอาเอาถ้วยมาแน่สุกเบิดแล้วนี่สุกเบิดแล้วนี่
เบ็ดใส่เบ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ่ะ
ถ้วยมาใบหนึ่งเร็วเร็วสุกเบิดแล้วนี่
อยู่ห้องอยู่ห้องมา
โอ้ได้สามโล สามโล
ได้เลี้ยงเหยื่อมัน
ได้กินก่อนจะค่อยหาใหม่ ใส่ล่ะก็เฮ็ดกินอยู่เนี่ย
อ่ะ อืม
โอ้ยนี่
แล้วทำไมไม่เอาหน่อไม้เทอะ เออ มาบางสิบโมงนี่สิบเอ็ดโมงนี่
สิบเอ็ดโมงตัวมาหอนเฮาก็กินข้าวอืม
ที่เขาแล้วก็
กินข้าวกินยา
ตาเดียว
ยังบ่ครับ
น้าพ่องกัน
ปากเดียวยาวร้อยเมตร
พ่อใหญ่ม่วน น้าพ่อนกับ
มองปากเดียวมันแค่
พ่อใหญ่ม่วน
มีแต่มองห่าง
เอาเอา
ติด
เอามามา
กินข้าวแล้วก็สิลงต่อ
นี่กับข้าววันนี้ครับ ใช่ไหมอันนี้ยำกบนะยำกบ
เออ เออเออเออเอาเฮ็ดงานอยู่บ่
ปลาต้มปลา
เออเออเออไป
ทำงานเหรอบ่ายโมงกว่าแล้ว
ทำงาน เสียงเครื่องมันดังอยู่ มันมันหยุดวันเสาร์ไง
คนมีเวร
วันจันทร์มันไม่หยุด
เดี๋ยวกินข้าวเลย เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วจะได้กลับบ้านใครบ้านมัน
จะติกลับไปใจอยู่หน้าบ้านก็ได้ไปอยู่นี่
ได้ได้เจ้านะ
เอ้า เฮ้ย
โอ้
เลือดมันดินมันบ่ตายได้เลือดมันดิ้นได้
เดี๋ยวตนเป็นเรื่องแล้ว
นี่ตัวเนี่ย
ผมมีของเขา
อันนี้เรื่องทุกกิน
ฮะ นี่ก็
มันมีบนเขา
โอ้ยผมไม่ยากนี่
นู่นไงซอกมันก็เข้าได้
มันยากมันยากมันต้องเขาเราอยู่หันละ คอยดูแล
เรียนบอก
มันก็กินเหมือนกันก็ตักไว้ตรงนั้นก็ได้
ไม่เป็นไร เราไม่ถือสา
เดี๋ยวมันจะหาดลงสิทธิ์
ไม่ห้ามแกไม่ร้องหรอกไม่เป็นไรหรอก
ก็จะเงียบไปนั่งโต๊ะป่า
ได้จักโตกับให้เนี้ย
ว่าเมื่อย
อืม
อันนั้นก็มันแล้วว่ะ
เมื่อยกำลังใจเลยเนาะปลาก็ได้แม่
ใครๆก็สงสารนะ
ไม่สองมือพันเลยพ่อโต
ไม่แกแกชอบแบบนั้นไอ้เนี่ย
แกไม่ชอบหรอกแบบนั้นอะตกไม่ได้อะ
ลุงไปตกหมองไหนบ่ได้ครับเฮีย
ก็บนบานศาลกล่าวแล้วลุงเอ้ยอะไรก็
ไม่หรอก
ถ้าเอาเบ็ดขั้นไปใส่ได้เลยลุงผิด
แก แกก็พยายามอยู่ไงพยายาม
นะ
นะ
เบ็ดขั้นไม้ไผ่อะถ้าไปปักได้นะ
พยายามจะลดความสบประมาทไว้
ที่ผมที่ผมเอาเบ็ดมาทำมาให้นะ
เออ
กูไปไหนกูก็ตกปลาไม่ได้สักทีแกว่า
เอออันนั้นได้แน่นอนนะ
ไม่ได้หรอกคนขนาดลุงโยนไปไกลๆยังไม่ได้
ขนาดปลาไหลยังตกมาได้ดิ คือผมไปย่านไปกลัวเว้ย มันเป็นตาคาดไหม
ใส่อยู่ใส่
ไว้ลำบาก
น้ำบาด
บ่อึดหมองอันใส่เลยเบ็ดกบ
มันแห้งบ่แล้วน้ำ
แถวอันแถวอันเป็นใส่กันนะแถวห้องแถว
ได้หนีก็เดือนใหญ่บ่ล่ะ
เอ้าโอ้
โอ้
กินนี่ต้มยางเลย
จะยังหาบ่พอเลย
แถวห้องแถว
ต้องไปเก็บแถวหัว
อันนี้
แถวหัว
มันออก
อันนี้เป็ดล้วนๆเลยนะไม่มีปลาเลยนะเนี่ย
เลาะป่า
เอา
ไปหาไปหาเก็บเนี่ยมื้อเช้าเนาะ
แต่ว่าซดน้ำมันอร่อยกว่านะ
เลาะป่า
ไปหาปลาไปกินเป็ดไง เขาปลาก็กินไปแล้วตอนเที่ยง
กินได้ทุกอย่างอ่ะ
เออแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้กินห่านป่ะ
ป้ากินเว้นนี่จนอิ่มแล้ว
หาที่ไหนล่ะมี
แล้วไม่มีก็ยากันยุงแล้วห่านมีกินยากห่านฟ้ากินยุง
อืมเห็นอยู่เพื่อน
ห้ามเขาว่ามันแซ่บบ่ บ่เคยกินจักเทื่อ
แซ่บแซ่บรู้แซ่บ
คือเป็ดเนี่ย
ไข่เป็ดเนี่ย
ถามลูกศิษย์ที่เมียแกอยู่ใกล้ความหัก
เนื้อมันเยอะเนื้อมันแดง
ใช่
ฮัลโหลครับ
ไข่มันก็ใหญ่
ฮัลโหล
ไข่ห่านใหญ่มากนะ
ว่าจั่งใด ฮะ อ้าวอยากเจ้าก็ไปซื้อเอาตัว โอ้ข่อยกำลังกินข้าวข่อยกินข้าวอันนั้นน้ำพวก อืมก็กินรถอันนั้นข่อยกำลังกินข้าวนี่เพิ่น พวกพี่น้องทั้งกรุงเทพเพิ่นมาก็เลย กินข้าวนำเพิ่นอยู่ บ่ อ่าอ่า ครับครับ
มีกัญชาใส่เนี่ยเว้ยมีคนนี้เนาะหน้ามันหาย
ซอยหมอน
ฮะ
ซอย เพราะว่าอยากกินเหล้าเพิ่นว่าอยากจะซื้อกินตัวเขาเลยว่า
เออแม่น
บ้า
ตัวอะไร
ซอยหมอน
จอยหมอน
อยู่เฮือน
หมอนหมอน
อยู่ในหัวมัน นี่บ่ได้ปรุงอหย่างมากมายเลย
มันอยู่ที่คนตำน้ำพริก
หน่อย เพราะว่าบ่เผ็ดอยู่
หลังจากที่ผมไปหาปลามาทั้งวันนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านแล้วครับ บ้านผมก็จะอยู่ห่างจากบ้านสว่างไปประมาณสองกิโล เกือบเกือบ สามกิโลได้ครับสามกิโลเมตรได้นะฮะ นี่ครับเส้นทางที่ไปนะครับจะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่กลางคืนนะครับ ในการเดินทาง <coughs> มันเป็นเส้นทางบ้านนอกหรือชนบทนะครับ มันจะออกเปลี่ยวๆนิดนึงนะ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณเกือบเกือบจะสามทุ่มแล้วหรือยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ชาวบ้านก็ บางหลังก็นอนกันแล้ว นะ นี่ผมก็จะขับรถไปคนเดียวนะครับก็ข้างหลังก็ไม่มีใคร นั่งนะครับ <coughs> ให้ดูบรรยากาศตอนกลางคืนกับตอนกลางวันนะครับ <coughs> เออ ปวดหัวเลย เดี๋ยวลงน้ำได้ตากแดดปวดหัวไปหมดเลย หมอกก็เริ่มลงนิดๆแล้วครับ กระจกก็เริ่มมัวมัวหน่อยแล้วเดี๋ยวลอง ลองปัดดูนะโอเค ก็จะสว่างกันหน่อยนึง อ๋อ ว่าแล้วเชียว ถนนมืดมากนะครับไม่มีไฟเลยนะ นอกจากไฟรถแล้วก็ไม่มีไฟอะไรเลย <coughs> ตรงนี้ก็ถนนพังไปแล้วเพราะว่าจะเกิดจากน้ำท่วมเมื่อ เดือนที่แล้ว หมอกลงแล้วครับเริ่มบังกระจกแล้ว เออเป็นทางโค้งแล้วครับ ปืดปืดปืดมาตอนนี้ก็ใกล้จะถึงนี่ผมกำลังข้ามสะพานนะครับ กำลังข้ามสะพานห้วยสำราญนะครับตัวนี้เป็นห้วยสำราญนะครับ ที่มาจาก นู่นแหละครับจากอำเภอคูขันนะครับอำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษนั่นแหละ นะครับมามาจากแถวเทือกเขาพนมดงรักนู่นแหละไหลมาทางนี้ นี่ครับถึงแล้วครับ เข้าเขตหมู่บ้านแล้วมันก็จะผ่านกันประมาณสามกิโลได้ อำเภอปางกู่อำเภออุทุมพรพิสัย ครับเนี่ย นี่ขนาดเข้าเขตหมู่บ้านแล้วนะครับ ยังมืดอยู่เลยนะครับ บ้านธาตุน้อยนะครับ อำเภอ นี่นะครับ ทางซ้ายมือนี่คือบ้านหลังแรกครับสองหลังนี้ครับ ใกล้จะถึงบ้านผมแล้วครับ นี่ก็จะเป็นใน เขตชุมชนแล้วครับ แต่ก็จะแวบๆแวบๆหน่อย เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วครับ